ค่ะทุกท่านคะ รวมถึงท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Page MBK Center ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะกลับเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงของการจัดงาน Let's Get Right ซื้อขายให้ถูกใจใช่เลยครั้งที่ 2 นะคะสำหรับช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นโอกาสดีค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อาจจะมีแบรนด์สินค้าของตัวเอง และอยากทราบนะคะว่าบนเส้นทางกว่าจะปั้นแบรนด์ได้นั้น จะต้องผ่านอะไรบ้าง วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากผู้บริหารจากทางบริษัท ICC International จำกัด มหาชนรวมถึงผู้บริหารจากบริษัทรายมณีจำกัดที่จะมาร่วมพูดคุยกันบนเวทีค่ะสำหรับในการเสวนาในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านใดบ้างนะคะ ก็ต้องฝากสำหรับทุกท่านด้วยที่อยู่ภายในศูนย์การค้า MBK แห่งนี้ หรือว่าท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะคะ ผ่านทาง MBK Center Facebook Page ค่ะ เพราะว่าทุกท่านสามารถที่จะช่วยกันแชร์ แล้วก็เผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะคะ การเสวนาผ่านทางไลฟ์ในวันนี้ออกไปในวงกว้างเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านได้อย่างมากเลยนะคะ เรามาพบกับผู้บริหารคนเก่งจาก 2 แบรนด์ชั้นนำที่จะมาร่วมพูดคุยกันค่ะ กับหัวข้อกว่าจะมาเป็นแบรนด์ วันนี้เราได้รับเกียรติจากนะคะผู้ประกอบการในศูนย์การค้า MBK Center แห่งนี้ค่ะ ท่านแรกขอเสียงปรบมือต้อนรับ ดรจิรพัฒน์เจริญชัยกร ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่าย Retail Shop บริษัท ICC International จำกัดมหาชน ท่านที่สองค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอรุณีเกียงแก้ว กรรมการผู้จัดการบริษัทรายามณีจำกัดค่ะ สวัสดีแล้วก็ต้อนรับทั้งสองท่านนะคะ วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันค่ะว่ากว่าจะมาเป็นแบรนด์นั้นทั้งสองแบรนด์จะต้องมีการเดินทางอย่างไรบ้าง สวัสดีค่ะเรียนเชิญทั้งสองท่านนะคะ ร่วมพูดคุยกันค่ะ บรรยากาศงานในวันนี้ Let's Get Right ค่ะ ซื้อขายให้ถูกใจใช่เลย นอกจากที่ทางบริษัท ICC International จำกัดมหาชน รวมถึงบริษัทรายมณีจำกัดนะคะ จะเป็นแบรนด์ที่มีจำหน่ายภายในศูนย์การค้า MBK Center แห่งนี้ด้วย บรรยากาศงานในวันนี้เดี๋ยวขอถามทั้งสองท่านก่อนค่ะว่า ทางแบรนด์เองมีการแสดงเจตจำนงแน่นอนว่าเราจะรณรงค์กันไม่ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งพนักงานในเครือ รวมถึงทุกภาคส่วนนะคะได้มีการรณรงค์ไม่ซื้อไม่ขายสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ก่อนอื่นค่ะอยากให้ทางดรจิรพัฒน์นะคะได้เล่าถึงเจตจำนงของทาง ICC International จำกัดมหาชนก่อนค่ะ
ค่ะก็แน่นอนนะคะเป็นบริษัทมหาชน เพราะฉะนั้นนะเรื่องของความโปร่งใสต่างๆ ก็ต้องมีแน่นอนอยู่แล้วนะคะ และอย่างบริษัท ICC นะคะก็เป็นบริษัทที่อยู่ในเครือสหพัฒน์มีมา 50 กว่าปีแล้ว ดังนั้นเนี่ยเรื่องของความโปร่งใสในเรื่องของ Copyright อะไรต่างๆเนี่ยทางนี้เราต้องทำถูกกฎหมายแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ว่าทั้งผู้ประกอบการเองก็ดีนะคะ หรือ พนักงานในองค์กรเองก็ดีจะต้องตระหนักถึงเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ทางด้านบริษัทระยมณีจำกัดนะคะ คุณอรุณีคะได้มีการแสดงเจตจำนงในเรื่องสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาอย่างไรบ้าง เชิญบอกท่านผู้ชมได้เลยนะคะ
ค่ะ อย่างแบรนด์ระยามณีนะคะก็เป็นสินค้าสปาไทยนะคะเราก็เน้น ผลิตภัณฑ์ที่ เป็นของไทยนะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างแบรนด์ของเราขึ้นมาเองนะคะ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะก็คือตอบสนองลูกค้าของเราด้วยอะค่ะกลุ่มลูกค้าที่เป็น นักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็คนไทยได้ใช้ของที่มีคุณภาพค่ะแล้วก็เป็นแบรนด์ของคนไทยด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณอรุณีค่ะก็อย่างทางด้านหลังนะคะทุกท่านก็จะเป็นภาพส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์นะคะที่มีการจัดจำหน่ายภายในร้านภายใต้แบรนด์รายมณีด้วยเดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยกันกับทั้งสองท่านนะคะว่ากว่าจะมาเป็นแบรนด์นั้นมีการเดินทางยังไงบ้างรวมถึงความมุ่งมั่นว่าในการปั้นแบรนด์สินค้าจะต้องมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคราวนี้จะแตกต่างกันค่ะเพราะทางบริษัท ICC International จำกัดมหาชนภายใต้ของเครือสหพัฒน์นั้นเนี่ยเรามีการรวมหลายๆแบรนด์กันแล้วก็มีการจำหน่ายภายในศูนย์การค้า MBK Center ด้วยกับโซนค่ะที่เรียกว่า At First หลากหลายแบรนด์ชั้นนำคือโดยปกติแล้วเนี่ยทุกท่านจะต้องไปตามหาแบรนด์ภายใต้ ICC เนี่ยในหลายๆที่แต่คราวนี้เดินทางมาที่
ใช่ค่ะ
At First เท่านั้นจุดเดียวจบเลยแนะนำนิดนึงค่ะ
ก็อย่าง at first นะคะ จริงๆก็เป็นรูปแบบของร้านค้ารูปแบบใหม่ของ ICC เดิมเนี่ย ICC ก็อาจจะมีร้านค้าที่เรียกว่า His and Her เป็น multi brand ขายแค่สินค้า ICC Waco Arrow BSC Lacoste อะไรพวกนี้ แต่พอได้รับเชิญมีการพูดคุยระหว่างทางผู้บริหารของ ICC เองกับผู้บริหารของทาง MBK อะค่ะ ก็มีการคุยกันว่าเราน่าจะมีการทำร้านค้ารูปแบบใหม่ที่ทาง ICC ก็เล็งเห็นว่าเราก็สามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ตรงนี้ที่มีtraffic คนพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ เราก็จะมาทำรูปแบบของร้านค้าที่เป็นคอนเซปต์ใหม่ จะมีทั้งสินค้าของ ICC ด้วย ก็อย่าง Waco Lacoste Arrow BSC อะไรต่างๆ มาหมด แล้วเราก็จะชวนเพื่อนที่ เราสามารถชวนได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งสินค้าในเครือของสหพัฒน์เอง หรือนอกเครือที่เราสามารถนำมารวมกันแล้วสร้างเป็นคอนเซปต์ใหม่ของร้านค้านี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราก็จะมีการเปิดโซนใหม่ที่จะเป็นโซน Food and Beverage ซึ่งจะช่วยดึงกลุ่มลูกค้าที่เป็นพวก young generation เพิ่มขึ้นมาได้ด้วยค่ะ ก็เลยคิดว่าอันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทางเราทั้ง MBK แล้วก็ทั้ง ICC เนี่ยได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆร่วมกันนะคะ ที่ผ่านมาก็เปิดมาแล้วประมาณ 3 เดือนผลตอบรับก็ค่อนข้างดีเกินคาดทีเดียวค่ะ
ค่ะถ้าทุกท่านได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมนะคะที่ At First นะคะทุกท่านจะได้เห็นมิติใหม่เพราะว่ามีความทันสมัยมากขึ้นแล้วทำให้สินค้าน่าช็อปมากขึ้นยิ่งหลายท่านเดินทางมาช็อปที่ศูนย์การค้า MBK Center ค่ะจะสามารถจับต้องสินค้าเองได้ได้เห็นว่าความหลากหลายที่มีภายใน At First ที่ภายใต้ การบริหารของ ICC International จำกัดมหาชนเนี่ยสร้างความสะดวกสบายให้กับผู้บริโภคไม่มากขึ้น นั่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวของการปั้นแบรนด์นะคะของทาง ICC มาที่ทางรยมณีค่ะ จะมีความแตกต่างกันอย่างมาก
ค่ะ
เพราะว่าถ้าพูดถึงสินค้าในกลุ่มผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นสมุนไพรหรือว่าสินค้าสปา
ค่ะ
แน่นอนว่าโจทย์จะยากมากกว่า เพราะว่าผู้บริโภคนั้นจะต้องมีการทดลองใช้ มีความชอบมากขึ้น อยากให้ทางคุณอรุณีค่ะได้เล่าให้ผู้ชมได้ทราบกันค่ะว่ากว่าจะมาเป็นแบรนด์รยมณีจุดเริ่มต้นผ่านอะไรมาบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ก็ แรกๆเลยนะคะเราก็จะเป็นร้านขายเครื่องหอมเลยนะคะเครื่องหอมแล้วก็ พวกกลิ่นอโรมาอะไรพวกนี้นะคะที่ใช้ในบ้านใช้ในสปาอ๋อค่ะ ที่ใช้ในสปาโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วทีนี้กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยเขาก็เหมือนกับอยากจะใช้ที่บ้านด้วยอะไรเงี้ย เหมือนกับ อยากจะมีสปาที่บ้านเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราควรจะทำแบรนด์ ที่มันเป็นของเราเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มต้นจาก เรียนรู้จากลูกค้านะคะก็คือโอเคลูกค้าอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้สินค้าที่บ้านได้ด้วยไม่จำเป็นต้องเข้าสปาอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยทำผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติเลยที่ใช้กับสปาได้เงี้ยค่ะโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเข้าไปที่ สปาที่เป็นโรงแรมเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ผลิตภัณฑ์เราก็ทำขึ้นมาเพื่อ ตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มนี้โดยเฉพาะเลยอะค่ะค่ะ
ค่ะทางหน้าร้านของรายมณีเองก็มีความโดดเด่นคือลูกค้าสามารถมาทดลองใช้สินค้าได้
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะเข้าถึงผลิตภัณฑ์ได้มาก อันนี้ถือว่าเป็นความเด่นหรือว่าจุดเด่นของทางแบรนด์ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าต่างชาติเนี่ยเขาจะมองในเรื่องของว่าเขาชอบในเรื่องของงาน handmade งานที่มาจากธรรมชาติเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ปลอดภัยกับผิวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคือจุดเด่นๆนั่นเลยก็คือว่าความหอมอย่างเงี้ยนะคะความหอมผ่อนคลายค่ะแล้วก็ใช้กับที่บ้านได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะซึ่งเราจะได้เห็นว่าในปัจจุบันนี้นะคะในตลาดมีสินค้าที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สปาค่อนข้างเยอะหลากหลายแล้วก็มีแบรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอนค่ะว่าหลากหลายแบรนด์เองเนี่ยก็เลือกช่องทางการจำหน่ายนอกจากหน้าร้านเองเนี่ยก็จะมีทั้งในส่วนของออนไลน์ด้วยเดี๋ยวต้องมาถามทั้งสองท่านค่ะว่า ในช่วงที่ผ่านมาเราได้เจอสินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์บ้างหรือเปล่าเดี๋ยวเก็บแบรนด์รยามณีไว้นะคะเดี๋ยวขอถามทาง ICC ก่อนเพราะว่า ถ้าพูดถึงสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ ICC นี่เจอเยอะแน่นอน
ใช่เลยค่ะ
เล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าเคยไปพบเจอสินค้ายังไงบ้างเพราะว่าถ้าพูดถึงความเหมือนเนี่ยมองด้วยตาเหมือนแน่นอนแต่ถ้าเรามาดู วัสดุหรือวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตอย่างเสื้อผ้าแบรนด์แอโร่เนี่ยสู้กันไม่ได้ต้องเส้นใยก็ต่างกันแน่นอน
ใช่ใช่ค่ะ
ฝากดร.จิรพัฒน์เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็อย่างแบรนด์ใหญ่ๆของเรานะคะก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะมีเรื่องของสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ อย่างลาคอสเนี่ยก็เจอเยอะทั้งออนไลน์แล้วก็ตามร้านค้าต่างๆที่เราเจอนะคะอย่างแอโร่ก็มีบ้างนะคะอย่างวาโก้เนี่ยจะเจอเยอะมากในออนไลน์ที่จะมีพวก Facebook ปลอมอะไรต่างๆขายสินค้าเกรดที่ไม่ดีแต่ โปรโมทว่าเป็นสินค้าวาโก้อะไรประมาณนี้ค่ะก็วิธีการจัดการของเราก็จะมีหลากหลายวิธีนะคะมีทั้งที่เตือนด้วยเอกสารเตือนด้วยเป็นการบอกกล่าวอะไรต่างๆแต่สมมุติถ้าเป็นเจ้าใหญ่ๆที่เตือนแล้ว ยังทำซ้ำอะไรต่างๆเราก็จะต้องมีการดำเนินคดีทางกฎหมายค่ะ
ค่ะก็ต้องสำหรับผู้บริโภคเองนะคะก็จะต้องอ่านก่อนว่าถ้าสมมติซื้อสินค้าออนไลน์แบรนด์นั้นเนี่ยเป็นแบรนด์ Official หรือเปล่าหรือว่าเป็นแบรนด์ที่ภายใต้การการันตีหรือการรับรองจากในแพลตฟอร์มนั้นๆไหมหลายท่านอาจจะเห็นช่องทางแล้วความเหมือนเพราะเขาก๊อปรูปมาก๊อปรูปจากทางเว็บไซต์ที่เป็นทางการของทางแบรนด์มาแล้วก็มาขายสินค้ากันนะคะก็ต้องมีการตรวจสอบกัน
ใช่ค่ะหรือแม้แต่บางทีเราก็ไปเจอนะลูกค้าตรวจสอบเองด้วยอย่างเช่น เราไปเห็น sponsored ad ใน Facebook อะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็บอกเป็นสินค้าวาโก้แต่ก็จะมีลูกค้าที่มาเขียนคอมเมนต์อะว่าแบบอันนี้ปลอมอย่าไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเจอลูกค้าที่เขาเคยมีประสบการณ์แย่ๆจากเพจอะไรเหล่านี้มาช่วยกันตรวจสอบเองแต่ก็ส่วนหนึ่งมันก็คงช่วยได้แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือมันก็จะเป็นเรื่องของทางกฎหมายอะค่ะที่จะต้องดูแลเรื่องนี้
ค่ะก็ต้องฝากไว้สำหรับตัวร้านค้าเองหรือว่าผู้ประกอบการเองนะคะการใส่ใจหรือว่าเลือกจำหน่ายสินค้าที่ไม่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาอันนี้ดีที่สุดค่ะเพื่อความสะดวกในการแบบว่าขายสินค้าด้วยดีกว่าให้เจ้าของลิขสิทธิ์เองเจ้าของตราเครื่องหมายการค้าเนี่ยมาตรวจพบเองอาจจะทำให้เกิดปัญหาต่อไปในอนาคตแล้วก็ทำให้ร้านค้าเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
ค่ะมาที่ทางแบรนด์รายมณีต้องถามก่อนค่ะว่า
ค่ะ
เจออุปสรรคไหมในการจำหน่ายสินค้าเพราะว่าพอเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสปา
ค่ะ
ย่อมมีความหลากหลายเคยมีเคสผู้บริโภคเข้าใจผิดไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีนะคะเพราะว่าด้วยความที่ แบรนด์เราก็เป็นแบรนด์เล็กๆนะคะแล้วก็ยังไม่เจอปัญหาตรงนี้อะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตเนาะแล้วเราเจอเราก็
ค่ะ
ก็น่าจะเสียใจเหมือนกันนะคะ <laughs> เพราะว่ากว่าที่จะสร้างแบรนด์ออกมาเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆเลยค่ะก็ค่อนข้างยากนิดนึงอะค่ะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพที่อยู่ด้านหลังเวทีก่อนนะคะว่าทางรายมณีเองเนี่ยได้มีการจดเครื่องหมายการค้านะคะเพราะว่าสินค้าแต่ละอย่างนั้นเนี่ยสะท้อนให้เห็นภูมิปัญญาดั้งเดิมมาหมดเลยผ่านการ
ค่ะค่ะ
คิดวิเคราะห์การออกแบบแพคเกจจิ้งซึ่งการออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยทำให้สามารถจัดจำหน่ายได้ทั่วโลกคือไม่ใช่ตลาดใดตลาดหนึ่งเล่าย้อนให้เป็นความรู้ให้สำหรับผู้ชมหน่อยได้ไหมคะเผื่อ
ค่ะ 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 ค่ะ
ท่านใดกำลังทำแบรนด์สินค้าอยู่แต่ว่าลังเลเอ๊ะจดดีไม่จดดีทำอย่างไรให้ถูกต้องคะ
ค่ะ ค่ะ แนะนำเลยค่ะว่าถ้าเกิดเราทำแบรนด์สินค้าเราควรจะจดนะคะจดเครื่องหมายการค้าเอาไว้นะคะแล้วก็มันก็คือจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ลูกค้าได้จดจำแบรนด์ของเราแล้วก็เราก็มั่นใจในเขาเรียกในการผลิตสินค้าออกมานี่นะคะ มันเหมือนกับว่า เรามีเครื่องหมายการค้าแล้วเนี่ยความภูมิใจของเราแล้วก็ การที่เราผลิตของดีๆออกมาเนี่ยค่ะเราก็อยากที่จะ ทำให้มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าการทำแบรนด์แต่ละอย่างขึ้นมาเนี่ยถามว่ามันใช้เวลาไหมมันใช้เวลาค่ะแต่ว่าความยั่งยืนนะคะที่เราจะทำธุรกิจต่อไปเนี่ยมันดีมากแน่นอนค่ะค่ะ
ค่ะธุรกิจจะต้องไปต่อแล้วก็สร้างความยั่งยืนด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่างที่เห็นนะคะว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในหลากหลายแบรนด์เนี่ยพยายามที่จะส่งมอบคุณค่าให้กับชุมชนด้วยรวมถึงผู้คนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยากถามทั้งสองท่านเหลือเกินค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง
ค่ะ
ICC เองหรือว่าทางรายมณีค่ะว่าในปัจจุบันเนี่ยผู้คนได้หันมาเลือกซื้อสินค้าทางออนไลน์มากขึ้น ได้เคยพบเจอไหมคะว่าลูกค้าเองเนี่ยก็นิยมไปสั่งซื้อสินค้าออนไลน์เพราะว่าสะดวกรวดเร็วมากขึ้นทางแบรนด์มีการปรับตัวยังไงบ้างอย่าง ICC เนี่ยตอนนี้มี At First แน่นอนลูกค้าไม่ต้องปรับตัวนะคะมาที่
ใช่
At First ดีกว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะมีการปรับตัวยังไงบ้างไหมคะ
ก็อย่างถ้ายกตัวอย่างอย่างช่วงโควิดอะนะคะอันนี้ยังไม่ใช่ at first ก่อนละกัน เป็นเฉพาะแบรนด์ของ ICC ต่างๆเนี่ยช่วงโควิดก็ประสบปัญหาหนักมาก เรียกว่าปัญหาหนักมากจริงๆ จาก ผู้คนที่เดินห้างน้อย หรือแม้แต่ช่วงบางช่วงที่ห้างจะต้อง shutdown ลงต้องปิดตัวลงอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็ถือเป็นโชคดีค่ะ ที่เรามีการเตรียมพวกออนไลน์แพลตฟอร์มไว้ รองรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของ ICC เองที่เรียกว่า ICC Shopping แล้วก็รวมถึง Marketplace ต่างๆ Shopee Lazada JD Central อะไรต่างๆ เราค่อนข้างมีครบทุกแบรนด์ที่เป็นของ ICC อยู่ตามแพลตฟอร์มเหล่านี้ เพราะฉะนั้นยอดขายตกลงจริง แต่ว่าก็ยังพอมียอดขายมาจุนเจือในแต่ละเดือนอยู่ ก็ลูกค้าก็ยังมาซื้อออนไลน์ ด้วยได้อยู่ในช่วงโควิดนะคะ แล้วพอมี at first ก็เราก็พยายามมีทั้งช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ควบคู่กัน อย่าง at first เนี่ยตอนนี้เรามีทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok แล้วก็ Official Line นะคะ ก็ตอนนี้ก็พยายาม สร้าง fanbase อยู่ก็คิดว่าก็น่าจะ มากขึ้นในเร็วๆวันนี้ค่ะ
ค่ะถือว่าเป็นการปรับตัว อย่างยิ่งเลย เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเจอสถานการณ์ ในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าผลตอบรับอย่างดีจากลูกค้านะคะที่ยังให้การตอบรับกับสินค้าภายในเครือของ ICC ด้วย แล้วก็ถ้าทุกท่านได้เห็นค่ะว่า At First นั้นเนี่ยมีมิติใหม่ยังไงบ้าง มีความทันสมัย แล้วก็ได้บ่งบอกถึงไลฟ์สไตล์มากขึ้นเผื่อหลายท่านเนี่ยยังไม่เคยเข้าไปนะคะก็ได้เห็นไอเดียใหม่ ๆ ด้วย มากันที่ทางรยมณีกันบ้างดีกว่านะคะว่า
ค่ะ
ได้มีการปรับตัวบ้างไหมคะในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมา เพราะว่าผู้คนนิยมสั่งซื้อสินค้าออนไลน์มากขึ้น ทางแบรนด์มีผลกระทบไหมหรือว่ามีการปรับตัวยังไงบ้างคะ
ปรับเยอะมากเลยค่ะเหมือนนับหนึ่งใหม่ออนไลน์เลยนะคะ <laughs> คือถึงแม้ว่าลูกค้าเราอ่ะจะเป็นต่างชาติเกือบ 100%เนาะแต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยเราก็พยายามสื่อสารสินค้าของเราอ่ะไปให้คนกลุ่มคนไทยได้รู้จักมากขึ้นเนี่ยนะคะเราก็ทางทำออนไลน์เพจเนี้ยค่ะก็ยังปกติแล้วจริงๆเรามีเพจอยู่แล้วนะคะทาง Facebook เนี่ยค่ะก็ไปเปิด IG เพิ่มนะคะแล้วก็มี LINE แอดอะไรพวกเนี้ยค่ะเพื่อที่จะสื่อสารไปให้ลูกค้ากลุ่มคนไทยได้รู้ว่าอุ๊ยจริงๆแล้วสินค้าสปารยามณีเนี่ยไม่ได้ขายเฉพาะต่างชาติเนี่ยค่ะขายกลุ่มคนไทยได้ด้วยคือราคาของเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นราคาที่จับต้องได้อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นสินค้าคุณภาพเป็นคือ เราอย่างเราใช้ โรงงานผลิตก็เป็นโรงงานผลิตที่มีมาตรฐาน GMP อย่างเงี้ยค่ะก็มั่นใจได้อย่างเงี้ยแต่ว่า ก็หนักเหมือนกันในเรื่องของต้องสื่อสารออกไปเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นแบรนด์ใหม่แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ ลูกค้าเป็นกลุ่มต่างชาติอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะการสื่อสารกับลูกค้าเอง
ค่ะ
หรือว่าการทำให้ผู้บริโภคเองนั้นมีความเชื่อมั่นในแบรนด์นั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่แต่ละแบรนด์นั้นควรจะใส่ใจแล้วก็ให้ความคำนึงถึงนั่นเอง มาที่คำถามสุดท้ายค่ะ ก็เรียกว่าอยากถามทั้งสองท่านในคำถามเดียวกันเลยนะคะว่าในกรณี ทางแบรนด์ถูกละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ มีคำแนะนำในการจัดการยังไงบ้าง หรือว่าอยากจะให้คำแนะนำสำหรับผู้ประกอบการรายอื่นได้เลยนะคะ
จริงอันนี้ส่วนหนึ่งของคำตอบก็มีพูดไปแล้วนะคะเมื่อข้างต้นก็คือว่าคำแนะนำก็อย่างแรกเราก็ติดต่อไปยังผู้ที่ละเมิดเราก่อนนะคะว่าให้หยุดการกระทำนั้นเดี๋ยวนี้ถ้าคุณไม่หยุดเราจะมีการดำเนินการในขั้นต่อๆไปเช่นการดำเนินคดีทางกฎหมายหรือการฟ้องร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะมันมีทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จนะคะคนที่เขาอาจจะเป็นมือใหม่หัดละเมิดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะ ยอมที่จะหยุดการกระทำนั้น แล้วก็ทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่าสำหรับบางคนที่เขาใช้อาชีพนี้เป็นเหมือนเป็นอาชีพนี้เป็นหลักอะในการที่ละเมิดคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ จะต้องมีการดำเนินการขั้นเด็ดขาด ก็จะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรกันไปค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ คุณอรุณีล่ะคะ อยากจะกล่าวฝากหรือว่าให้คำแนะนำกับท่านอื่นๆยังไงบ้างเชิญได้เลยนะคะ
ค่ะ ไอ้เรื่องละเมิดโดนละเมิดอะไรพวกนี้ก็คือเราก็ยังไม่มีประสบการณ์นะคะแต่ก็อยากฝากคนที่ กระทำตรงนี้อยู่นะคะว่าจริงๆแล้วว่าไม่ว่าจะเขาจะเป็นแบรนด์ใหญ่หรือว่าแบรนด์เล็กนะคะการที่เขาจะสร้างแบรนด์ขึ้นมาเพื่อให้คนรู้จักแล้วก็มีลูกค้าของเขาเนี่ยค่ะเราไปละเมิดเขาเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องนึกถึงใจเขาใจเราอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เนาะเสียใจ <laughs> แล้วก็อาจจะเกิดความท้อแท้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คิดว่า ทุกคนถ้าเลือกได้นะคะก็คงจะไม่อยากทำเนาะแล้วก็ จริงๆแล้วว่าการที่เราอ่ะจะขายสินค้าแล้วก็สร้างแบรนด์ของเราเล็กๆเนี่ยมันเป็นความภูมิใจมากๆเลยค่ะเพราะว่า คืออย่างระยามณีเนี่ยก็คือก็เริ่มจากเล็กๆเหมือนกันค่ะแล้วก็ค่อยๆนะคะ เราต้องคิดว่าถ้าเกิดว่าเราจะอยู่ในอาชีพนี้นะคะเราก็ต้องแบบ มีแบรนด์มีอะไรเป็นของตัวเองเนี่ยค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ วันนี้นะคะหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าทุกท่านจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านที่เป็นผู้ประกอบการอยู่แล้วกำลังจะมีแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเองรวมถึงทุกท่านค่ะ เรามาแสดงพลังกันนะคะ ที่จะไม่ซื้อไม่ขายไม่เลือกใช้สินค้าที่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา เพราะนี่คือการเสวนาในช่วง Talk ในวันนี้ค่ะ กับกว่าจะมาเป็นแบรนด์ต้องขอเสียงปรบมือดังอีกครั้งเพื่อขอบคุณทั้งสองท่านขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะ เรียนเชิญทั้งสองท่านนะคะ ร่วมเป็นเกียรติในการถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ ดรจิรพัฒน์เจริญชัยกร ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่าย Retail Shop บริษัท ICC International จำกัดมหาชน คุณอรุณีเกียงแก้ว กรรมการผู้จัดการบริษัทรายมณีจำกัดนะคะ ทุกท่านได้รับฟังประสบการณ์ในการสร้างแบรนด์กับทั้งสองแบรนด์กันไปแล้ว ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับทุกท่านนะคะ รวมถึงท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Page MBK Center อยู่ณขณะนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมาร่วมงานกันได้ค่ะกับงาน Let's Get Right ซื้อขายให้ถูกใจใช่เลยครั้งที่ 2 นะคะ ที่จัดกันที่ชั้น G ศูนย์การค้า MBK Center นะคะ วันนี้มีสินค้าน่าช็อปมากมายนะคะ มีการร่วมสนุกเล่นเกม แล้วก็แจกของรางวัลด้วย เรามีกิจกรรมกันที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ร่วมช็อปร่วมชิมเพลินๆกับสินค้า GI ของดี จากภูมิปัญญาแท้ๆหลากหลายจังหวัดนะคะที่มาจัดแสดงภายในงาน แล้วก็วันนี้นะคะสำหรับท่านใดที่เลือกซื้อสินค้า GI นะคะเราท่านจะได้รับคูปองค่ะ จะมีมูลค่าที่ท่านซื้ออยู่ สามารถรวมคูปองให้ครบ 300 บาทขึ้นไปมารับของที่ระลึกได้ฟรีที่จุดลงทะเบียนด้านหน้างานเลย ตอนนี้นะคะเรามีของรางวัลมาแจกกันด้วย เล่นเกมตอบคำถามกันค่ะ ก่อนที่ช่วงเวลา 13 นาฬิกานะคะ เราจะมีวงดนตรีที่จะมามอบบทเพลงเพราะๆให้กับทุกท่านได้ร่วมติดตามกัน ตอนนี้ของรางวัลนะคะ กระเป๋าพกพาพี่ซางจ๋า กระเป๋า ขอกระเป๋าเล่นเกมค่ะ ตอนนี้ช่วงประมาณเที่ยงๆพอดีค่ะ หลายท่านมาเยี่ยมชมงาน นะคะ จะเป็นท่านที่กำลังเลือกซื้อสินค้า GI ตามแต่ละบูธต่างๆ ก็ได้ เดี๋ยวเรา แจกของรางวัลกันก่อนนะคะ ช่วงเที่ยงๆแบบนี้ ท่านใดที่ซื้อสินค้า GI จากบูธภายในงานค่ะ นำสินค้ามาโชว์เลยนะคะ บอกเราว่าซื้อสินค้าจากร้านไหนคะ สวัสดีค่ะ ท่านไหนมาก่อน เป็นกระเป๋าพกพานะคะ เดินทางได้ทั่วประเทศเลย สวัสดีค่ะ <laughs> ไปเลือกซื้อที่ไหนมาคะ
ร้าน ของหวาน
ของหวานอันนี้เป็นน้ำตาลโตนดตัวนี้ของดีนะคะ มอบให้ค่ะ พี่ซางค่ะรับไปเลยนะคะ กระเป๋าเดินทางมากระเป๋ามาเลยค่ะมาแจกให้เลย <laughs> เชิญเลยนะคะหนึ่งท่านแล้วเราแจก3รางวัลค่ะ อันนี้โชว์อันนี้โชว์ <laughs> อันนี้ขอโชว์ก่อน เราแจก3ท่านก่อนนะคะ ที่จะช็อปจากร้านไหนก็ได้ มาแล้วค่ะ อีกหนึ่งอีกสองขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ้านนี้วิ่งมาก่อน ขออนุญาตลงมานะคะ ซื้อจากร้านไหนจ๊ะ
ขนมหวานค่ะ
ขนมหวานเมืองเพชร ชอบขนมหวานอยู่แล้วใช่ไหมคะฮะ อุ้ยขึ้นบนเวทีดีกว่าค่ะ ขออนุญาตขออนุญาต ขออนุญาตนะคะ อุ้ยน่าทานจังเลย นะคะ ขนมหวานเมืองเพชรนะคะ ร้านอยู่ไหนคะโอ้โห กล้องคะสามารถแพนไปได้ไหมคะ ตอนนี้ผู้ชมเข้าคิวกันเยอะมากเลยนะคะ อาจจะรอบ่ายโมงอาจจะไม่ทันนะ ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ รับเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปด้วยค่ะ ถ่ายรูปด้วยกัน อีกหนึ่งท่าน <laughs> อีกหนึ่งท่าน สวัสดีค่ะ โห ของกิน อันนี้คือฝากเพื่อนร่วมงานที่ออฟฟิศด้วยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดนะคะ ของดีจากจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็มีสับปะรดด้วยอ่ะ สับปะรดแท้นะคะ อะไรนะคะ สับปะรดบ้านชา โอ้ยเขามี แค่เห็นสีก็น่ารับประทานแบบแล้วแบบนี้แล้วนะคะ เปรี้ยวปากแทนเลย รับของรางวัลไปเลยค่ะพี่ซางขึ้นมามอบเลยค่ะพี่ซางคะขอบพระคุณนะคะ แจกอีก2รางวัลในรอบนี้นะคะ ชื่องานค่ะ ท่านใดตอบได้ว่าชื่องานว่าอะไร อีก2รางวัลค่ะอีก2รางวัล ท่านใดสามารถตอบได้ว่าตอนนี้ท่านอยู่กับเราที่งานอะไร ตอบให้เต็มนะ ใครขึ้นบนเวทีมาตอบได้อย่างแน่นอนเพราะชื่องานอยู่ตรงนี้เลยค่ะ <laughs> ชื่องานค่ะชื่องานว่าอะไร จะเป็นคนใช้เวทีคุ้มค่ามาก นับหนึ่งค่ะถ้าไม่มีท่านได้ตอบปุ๊บเราเปลี่ยนคำถามเลยนะคะ ต้องตอบให้ถูกทุกคำสวัสดีค่ะอยู่บนเวทีได้ไหมคะขออนุญาตสวัสดีค่ะ <laughs> คำถามคือ ตอนนี้ทุกท่านอยู่ที่งานที่มีชื่อว่า
Let's Get Right ซื้อขายให้ถูกใจใช่เลย
อันเย้ ขอบพระคุณค่ะเมื่อกี้ซ้อมไหมคะเอาจริงเนาะเอาจริงนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ มีอีกเหลืออีกหนึ่งรางวัลใช่ไหมคะ อีกหนึ่งรางวัลนะ ต้องเป็น คำถามที่ยากที่สุดดีกว่า ดูก่อน อีกหนึ่งรางวัลค่ะ ถามว่า มีจำนวนบูธที่ออกงานทั้งหมดกี่บูธ พี่อะ <laughs> เอาละคะแจกมีจำนวนบูธทั้งหมดที่ออกงานกี่บูธ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ค่ะ คำถามนี้ยากที่สุดเลยนะคะทุกท่านมีจำนวนบูธที่ออกงานทั้งหมดกี่บูธสวัสดีค่ะคุณแม่คุณแม่ตอบ กี่บูธคะ10น้อยไปค่ะ ท่านผู้ชมคะเรากำลังเล่นเกมที่เราไม่ได้บอกใบ้อะไรเลยนะคะสวัสดีค่ะแก้คำตอบใช่ไหมคะ กี่บูธ12เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ <laughs> ให้พี่สางมอบเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกท่านที่มาร่วมสนุกเล่นเกมตอบคำถามแล้วก็เลือกซื้อสินค้านะคะ GI ที่มีภายในงานด้วยสินค้าเด่นจากภูมิปัญญาของผู้คนในหลากหลายจังหวัดเลยนะคะเราก็ วันนี้ขอแนะนำนะคะเผื่อท่านใดอยากจะไปปรึกษาและรับคำแนะนำนะคะเรามีบูธจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาด้วย เดี๋ยวเราพักเวทีสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวตอนบ่ายโมงตรง 13 นาฬิกาเราจะมีบทเพลงเพราะๆนะคะมาฝากกันให้กับทุกท่านมาพบกันได้ค่ะกับการจัดงาน Let's Get Right ซื้อขายให้ถูกใจใช่เลยพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับความสนุกในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ